สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่วยดูฟาร์มรักมาเยี่ยมสวนจิณตะวินด์ครั้งที่2หลังจากที่ครั้งที่แล้วเมื่อปีที่แล้วเราได้มาเยี่ยมสวนที่นี่ และวันนี้เรามาดูพัฒนาการแล้วก็ มาติดตามสวนของท่านอาจารย์ ถิรพิทย์ ถาพรผาดครับ ว่ามีความก้าวหน้าไปอย่างไรไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวจะให้อาจารย์พาชมครับดูความก้าวหน้าสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สวนจิณตะวินด์อีกครั้งนะครับวันนี้ก็ได้โอกาสดีที่อาจารย์ดร.พิสุทธิ์พงษ์เอ็นดูนะครับได้กรุณาแวะมาเยี่ยมนะครับก็เชิญชมได้เลยนะครับ
ไปครับเดี๋ยวให้อาจารย์พาชมครับ
เชิญครับ ครับผม
นี่ครับมาดูต้นไม้ ดูการพัฒนาการการเจริญเติบโตของต้นไม้นี่เติบโตไวมากเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ อันนี้เป็นต้นจบกที่กระรอกมันเอาผลมากินมันก็เลยทิ้งเมล็ดไว้นะครับ
ครับ
ก็เลยโตนะ
โตไวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับต้นตรงมากครับ
ใครที่ได้ดูคลิปของท่านอาจารย์ถิรพิทย์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราจะพบว่าสวนที่นี่ปลูกต้นไม้ปลูก สมุนไพรหลากหลาย ถ้าจะบอกว่ากี่ชนิดนี่คงนับไม่หวาดไม่ไหวเพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมสมุนไพร แหล่งรวมต้นไม้นานาพันธุ์เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าต้นไม้เจริญเติบโต สูงมากเนาะอาจารย์เนาะแค่ปีเดียวเอง
ครับ ครับ อันนี้เป็นต้น พยอมนะครับ
ครับ
ที่สูงที่สุดในสวนนะครับแต่น่าจะได้ประมาณ4 เมตรแล้วนะครับเนี่ยต้นพยอม
โอ้ลำต้นตรงเนาะอาจารย์เนาะ
ครับลำต้นตรงมาก
ครับ
เป็นเสาเลยครับ
โอ้นี่ฮะต้นไม้หลากหลาย เมื่อปีแล้วนี่ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปครับสามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้ว่า ต้นไม้ยังไม่โตเท่านี้นะอาจารย์เนาะ
ครับใช่ครับ อันนี้ก็ต้นยางนานะครับอันนี้สูงมากเลยน่าจะผมว่าน่าจะได้สักประมาณ6 เมตร 7 เมตรมั้งครับ
ครับประมาณนี้ครับโอ้สูง
สูงมากเห มือนเสาไฟฟ้าเลยครับ
ตรงมากเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม อันนี้ต้นไม้เดิมนะมะพร้าวนะครับถ้าอยากเก็บเอาไปทำของหวานก็เชิญนะครับ
ครับนี่ ความพัฒนาการของสวนที่นี่เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่า ต้นไม้นี่สวยงามเติบโตเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือตอนปลูกใหม่ๆก็ผมก็ตักน้ำรดเอานะครับเพราะว่าไม่มีระบบน้ำอาศัยว่า หิ้วตักน้ำแล้วก็หิ้วแล้วก็เอามารดเอาครับแค่รดแค่ปีเดียวนะครับต่อไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ครับ อาจารย์ครับเมื่อคลิปที่แล้วนี่หลายๆคน ฝากคำถามมาว่า ถ้าเราปลูกแบบนี้นี่จะไม่มีปัญหาเรื่องงูใช่ไหมครับอาจารย์
มันก็มีบ้างแต่ว่ามันไม่เป็นไรหรอกครับเราไม่ทำอะไรเขาเขาก็ไม่ทำอะไรเราเหมือนกันครับครับผม
ครับ ก็คือต่างคนต่างอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าข้อดีอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือว่าการปลูกแบบนี้นี่ไม่ได้ ทำให้เป็นแนวเป็นแถวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับปลูกธรรมชาติเลย
ปลูกเอาไปเลยให้เป็นธรรมชาติเนี่ยต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตแข่งขันกันครับ
ครับ
คือคล้ายๆเป็นป่าเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ เนี่ยสูงมากเลยนะครับ
โอ้
อนาคตนี่ได้เสาอย่างดีเลยครับ
ครับนี่สวยงาม
อันนี้ก็เป็นต้นไม้เดิมไม่ได้ปลูกนะครับเป็นต้นพยุงนะครับอันนี้สูงสวยมากเลย
ครับ โอ้นี่ฮะ ซึ่งถ้าดูดีๆนะครับจะเห็นว่า ตรงนี้เหมือนอุโมงค์ไผ่
ครับอันนี้เป็นไผ่หวานนะครับคือรสชาติหวานไม่มีขมเลยครับ
ครับ
สามารถตัดหน่อนะครับเนี่ยอันนี้มีคนมาหัก <laughs> คนช่วยเอาไปกินครับ หักแล้วก็เอาไปปอกแล้วก็ หั่นแล้วก็ทำกับข้าวได้เลยนะครับ
ครับ
เนี่ยหน่อใหม่เนี่ย
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง
ครับเป็น
อันนี้สามารถทานดิบได้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ไม่มีรสขมเลยครับมีอยู่4กอครับอันนี้ก็เป็นไผ่เลี้ยงครับไว้ทำไม้สอยมะม่วงก็ได้ครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นไผ่เลี้ยงครับ เหมือนที่ได้คุย บอกทุกท่านแล้วนะครับว่าที่นี่มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ ก็เป็นแหล่งรวมนะอาจารย์เนาะ
ครับ
ตอนนี้ท่านอาจารย์เกษียณแล้วครับก็ มาดูสวนเรื่อยๆครับ
อันนี้ครับนี่อาหารพื้นบ้านนะครับผักพื้นบ้านนะครับ
อันนี้หน่อไม้ครับนี่ไผ่ตรง
หน่อไม้ครับ ครับครับ
หรือไผ่กิมซุงนะอาจารย์เนาะ
อันนี้ไผ่กิมซุงครับอาจารย์ไผ่กิมซุงครับ
ครับนี่ โอ้
อันนี้มีบ่อปุ๋ยหมักเลยครับอันนี้ผมว่าคิดว่าจะต้องเอา ใบไม้มาเพิ่มแล้วล่ะเพราะว่ามันย่อยไปเยอะเลยครับ
ครับ คือตอนที่อาจารย์เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยราชภัฏสุรินทร์ท่านอาจารย์เวลากลับมาที่สวนนี่ท่านอาจารย์จะเอา
ใบไม้
ใบไม้ใส่กระสอบครับแล้วก็ใส่มอเตอร์ไซค์เนาะ
ครับผม
แล้วก็มาเททำเป็นปุ๋ยแต่ว่า ทุกวันนี้นี่ไม่ต้องไปหาใบไม้ที่ไหนแล้วครับเพราะว่าใบไม้ในสวนเยอะมากเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับมันมีเยอะแล้วครับมันร่วงมาอย่างใบไผ่เนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับเยอะมาก
นี่คือผลผลิต จากสวนจริงๆครับ
ครับ แต่ก่อนพื้นที่แถวนี้อุดมไปด้วยหญ้าคาหญ้าคาเยอะมาก
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีหญ้าคาแล้วสักต้นเดียวครับเพราะว่ามันเจอ
คือต้นไม้มันโตแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับต้นไม้โตแล้วมันเป็นร่มมันก็เลยตายหมดครับ
ครับ อาจารย์เกษียณแล้วยังแข็งแรงอยู่นะครับเพราะว่าที่นี่ก็เป็น
ครับ
สวนที่ช่วยบำบัดเหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ <laughs> เป็น natural therapy <laughs> การบำบัดแบบตามธรรมชาติครับ
ครับเนี่ยเป็น บำบัดทางธรรมชาติเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
พืชพันธุ์ต่างๆ สมุนไพรต่างๆก็เอาไปเป็นอาหารได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับอันนี้ก็เป็นไผ่หวานเหมือนกันครับเป็นกินหน่อครับอันนี้มาจากเมืองเลยครับลูกศิษย์ให้มา2ต้นครับ
ไผ่บงหวานจากเลยครับนี่
ครับผม อันนี้เป็นนี่ไผ่ยักษ์นะครับที่ว่าไผ่ยักษ์น่านครับ
ครับ
พอดีเพิ่งปลูกใหม่ๆมันยังไม่ อนาคตมันโตแน่
แต่ว่าตอนนี้เริ่มขยายแล้วนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
นี่ครับพื้นที่ดั้งเดิมเนี่ยจะพบว่ามันมีต้นตาลเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับมีต้นตาลหลายต้นเลยครับ
อาจารย์ยังอนุรักษ์เอาไว้นะฮะ ซึ่ง
มีผลตาลสุกเนี่ยร่วงมาก็สามารถมาเก็บไปทำขนมได้ครับไม่หวงครับแบ่งกันทานได้ครับ
นี่ครับเป็นต้นไม้ดั้งเดิมของพื้นที่ที่นี่
ครับ
วันนี้มีโอกาสที่ดีครับได้มาเก็บบรรยากาศ เอาไว้นะฮะว่าความเปลี่ยนแปลง จากที่เราได้มาเยี่ยมชมเมื่อปีที่แล้ว กับวันนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร
ผมว่าทุกท่านคงไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นธรรมชาติจริงๆครับไม่ได้ตัดแต่งไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยครับ
ครับ คือเป็นธรรมชาติที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมธรรมชาติ 100% เลย
ครับ
เดี๋ยวจะมาให้ดูต้นไม้หนึ่งที่ผมปลูกไว้ผมเห่อมากเลยครับ
ครับนี่ครับมาดูครับ ปีที่แล้วนี่ยังไม่โตนะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับนี่เป็น ผมปลูก
อันนี้เป็น ต้นผักหวานป่าเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่นี่ครับเนี่ย
ผักหวานป่าปลู
สูง 1 เมตรแล้วครับอู้สวยมากเลยอนาคต
กคู่กับต้น
สงสัยจะ ต้นแดงครับก็
แดงครับ
ท่านอาจารย์ดร.พิสุทธิ์พงษ์ท่านเมตตาแบ่งปันครับก็เลยได้มาปลูกครับ
อันนี้ก็ ได้มาจาก สวนผมเองครับนะฮะแบ่งปันมาช่วยกันปลูกนะฮะ
นี่ อันนี้เป็นกระเจียวหวานครับ
นี่กระเจียวหวานครับสีม่วงนะจ๊ะเนาะ
ใช่ครับออกดอกเยอะเลยแต่ก็ <laughs> เก็บไปทานไม่ขยันเก็บ
นี่ครับ
คือปลูกเวลามีแล้วก็รู้สึกชื่นใจนะครับได้ดู
นี่มีมันด้วยนะจ๊ะนะดู
ใช่ครับมันนี่ก็
เพราะว่าเห็นท่านอาจารย์โจรจันไดบอกว่า
ปลูก
2-3 ปีนี้นะฮะประเทศไทยเราจะแล้งเพราะฉะนั้นก็ มีโครงการปลูกมัน ปลูกพืชต่างๆไว้
อันนี้ต้นติ้วนะครับเป็นผักกินใบนะครับ
อ๋อนี่ผักติ้วนะจ๊ะเนาะ
ครับผม
สวยงามนะจ๊ะเนาะ
สวยงามมาก
ครั้งที่แล้วยังไม่สูงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ
ใช่ครับอย่างนี้ก็โตครับ
โอ้มันพุ่งสูงมาก
นี่อันนี้ก็มีผักหวานอีกต้นหนึ่งครับนั่นเริ่มได้ประมาณ
อันนี้ผักหวานปลูกคู่กับต้นอะไรนะฮะ
ครับ มะขามเทศครับเป็นไม้พี่เลี้ยงครับ
มะขามเทศครับ เป็นไม้พี่เลี้ยงครับซึ่ง เท่าที่ดูเนี่ย ก็จะมีไม้แดง ต้นมะขามเทศ
ครับ ครับ
ต้นแคเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ที่เป็น
สามารถปลูกได้ครับ
ครับ
แต่ก็ท่านครับก็มีสูตรต่างๆก็ลองดูครับเพราะว่า
ไม้ ครับ
ขึ้นอยู่กับธรรมชาติด้วยถ้าธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ปลูกยังไงก็ขึ้นนะอาจารย์เนาะ
ครับ ถ้ารู้สึกว่า หงุดหงิดไม่สบายใจนะครับผมมีต้นไม้ให้กอดฟรีนะครับ
นี่ครับ
นี่
อันนี้ต้นแรกไหมอาจารย์
ใช่ครับเป็นต้นไม้ต้นแรกที่ผมมาปลูกครับ
โอ้นี่ฮะกี่ปีแล้วครับกี่ปีละ
สูงสวยมากเลยครับ 8 ปีแล้วครับอันนี้
8 ปีแล้วครับ
ครับ8 ปีสูงสวยมาก
นี่ครับสวยงาม
8 ปี 8 ต้น
อาจารย์นำเสนอต้นนี้หน่อยครับอาจารย์ครับ
ไหนครับ
นี่
อ๋ออันนี้เป็นต้นประดู่นะครับต้นประดู่ซึ่งมีแต่ดั้งเดิมแล้วครับเป็นของต้นไม้ของน้าทางบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งใหญ่มากเขาก็
อยู่ติดกับสวนเราเนาะ
ครับแล้วเขาก็ปลูกแก้วมังกรได้ให้กระรอกกินนกกินครับ
ขึ้นโอ้ แสดงว่าพื้นที่ดั้งเดิมตรงนี้นี่ก็มีต้นไม้ใหญ่ๆ
ใช่ใช่ครับ
หลายๆต้นเหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
นี่ต้นนี้ครับอาจารย์ นี่ต้นนี้
อันนี้เป็นเชอรี่ครับ
ครับต้นเชอรี่ ออกลูกหรือยังครับอาจารย์
ออกบ้างแล้วครับ
ทยอยออกบ้างแล้วเนาะ โอ้นี่ฮะ โอ้อุดมสมบูรณ์จริงๆครับเนี่ย ก็ ใครที่อยากได้ป่าแบบนี้นะครับอาจารย์ก็
นี่ครับทานได้ครับ
นี่โอ้ออกแล้วนะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับชิมครับชิมครับ
โอ้ นี่ ลองชิมดูฮะ
แล้วมีต้นนี้ด้วยนะครับอยากนำเสนออันนี้เป็นต้นมะตูมครับเป็นไม้มงคลนะครับเอาไว้ทำพิธีกรรมขึ้นบ้านใหม่หรือทำอะไรแล้วแต่เขาจะใช้ใบมะตูมครับ
ครับ
ซึ่งยอดอ่อนนี้เราไปรับประทานได้อร่อยมากครับหอมด้วย
กินกับลาบเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ ผมเห็นความแตกต่างของคนที่
อันนี้มะม่วงครับ
ปลูกพืชเชิงเดี่ยวกับปลูกพืชหลากหลายชนิดนี่ยกอย่างเช่นของท่านอาจารย์ออทีนี่จะเห็นว่า
ครับ
ความอุดมสมบูรณ์นะอาจารย์เนาะ
ครับ
ความหลากหลาย ของพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ย
กระเจียวเป็นแถวเลยครับเวลาออกดอกก็เดินเก็บสบายไม่ต้องไปหาในป่าให้เมื่อยนะครับ
คือถ้าเราอยากจะทานกับน้ำพริกนี่ก็เข้ามาหาได้เลยนะอาจารย์เนาะ
ใช่ ใช่เดินมาเก็บได้เลย
เดินมาเก็บได้เลย หลายคนอาจจะมองว่าดูรกแต่จริงๆแล้วไม่ได้รกนะอาจารย์เนาะ
ครับ
มันเป็นธรรมชาติที่
มันเป็นธรรมชาติของมันนะครับ
เป็นธรรมชาติ
เหมือนป่ามันก็เป็นนี่ทำ
ครับ คือทุกสรรพสิ่งสามารถที่จะอยู่รวมกันได้
ครับ
ความอุดมสมบูรณ์ ต้นนี้ต้องนำเสนออีกรอบครับมาทีไรจะเห็น
อันนี้ต้นพริกนี้ผมไม่ได้ปลูกนะแปลว่านกนะครับ
ครับ
เขาไปกินพริกสุกมาแล้วเขาก็เลยมาถ่ายไว้อะครับพอถ่ายไว้ปุ๊บมันก็งอกมาก็ได้เป็นต้นพริกนะครับเนี่ยสูงเนี่ยเดี๋ยวไม่นานมันก็จะออกผลมานะครับ
ต้นอะไรใหญ่ๆครับอาจารย์นี่ต้นนี้
อันนี้ต้นพยุงนะครับอันนี้ใหญ่มากเลยครับ
กี่ปีนะครับอาจารย์
ผมว่าน่าจะได้30หรือ40 ปีมั้งครับ
เนาะโอ้ใหญ่มากครับเนี่ย
ใหญ่มากครับ
ก็เป็นต้นที่ คู่สวนมาอย่างยาวนานครับนี่สวยงามมาก
อันนี้เป็นต้นมะเม่านะครับเป็นมะเม่าพันธุ์ใหญ่นะครับปลูกได้2ต้นแต่ยังไม่มีลูกเดี๋ยวอนาคตจะมีลูกให้กินครับ
ครับ นี่ฮะ
แล้วก็มีต้นมะกอกด้วยครับเนี่ยเอาไว้ทำส้มตำนะครับเนี่ยมะกอก
มันเป็นมะกอกป่าไหมครับอาจารย์
ป่าใช่ครับเอาไว้ลูกสุกไว้ทำส้มตำแล้วเอาอร่อยมากครับ
ครับ
นี่ครับอันนี้ผมซื้อมาจากงานเกษตรที่เทคโนนะครับเขาเรียกว่าต้นอบเชยนะครับ
โอ้
เอา ท่านคงเคยทานพะโล้นะครับ
ครับ
ที่เป็นก้านม้วนๆนั่นแหละอบเชยครับเป็นไม้ที่หอมแล้วก็ฝรั่งเขาจะชอบเอาไปบดแล้วทำขนมปังนะครับเป็น
อืม ครับ
cinnamon bread นะครับซึ่งอร่อยมากหอมนะครับ
ครับ นี่ครับมีด้วยนี่ ที่ไหนไม่มีที่นี่มีครับ
ครับผม
มีหลากหลายชนิด ก็เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องสมุนไพรเรื่องต้นไม้ต่างๆได้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้าอยากทำขนมนะครับเนี่ยลูกตาลฟรีครับหล่นมาจากต้นเยอะแยะเลยครับ
ครับนี่คือต้นตาล
เอาไปทำขนมได้ครับ
เหมือนที่ พาทุกท่านเดินผ่านเส้นทางมาตะกี้จะพบว่ามีต้นตาลหลายต้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็ท่านอาจารย์ก็ยังอนุรักษ์เอาไว้นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ ก็ให้ผลผลิตอยู่เรื่อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
นี่ฮะ สวยงามมาก นี่ครับความหลากหลาย ของพืชพันธุ์ต่างๆ ซึ่งเวลาเราเข้ามาแล้วก็ อดที่จะชื่นชมไม่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เห็นความสวยงามนะฮะเห็นความหลากหลายของธรรมชาติ เห็นความร่มรื่นของธรรมชาติ นี่ฮะเข้ามาในนี้เย็นมากเนาะอาจารย์เนาะ
เย็นครับแล้วก็บรรยากาศดีมากเลยครับ
ครับ
ผมว่าหน้าร้อนเนี่ย เอาเปลมาแล้วก็ผูกแล้วก็นอนสบายเลย
ครับ โอ้สวยงามครับ
พื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนนี้ หญ้าคาเยอะมากครับจนเพื่อนผมออกปากเลยว่าอาจารย์ช่วยถางหญ้าหน่อยเด้อ ผมบอกว่าครับขอบคุณครับแต่ว่าผมขออนุญาตปลูกต้นไม้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะถางเองครับ
แต่ว่าตอนนี้นี่ไม่มีเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ตอนนี้ไม่มีครับนี่อันนี้เป็นต้นพยอมนะครับผมปลูกเป็นแถวเลยมันกำลังโตนะครับอันนี้ผมปลูกทีหลังครับ
โอ้คอยดูถ้ามันโตขึ้นนี่กลิ่นจะหอมมากเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับแล้วดอกทานได้ด้วยนะครับ
ครับ
เอาไปชุบแป้งทอดเอามายำได้ครับเพื่อนผมบอกผมเพื่อนสอนกหกรรมเขาเคยเอาไปทำทานนะครับ
ครับ
เขาบอกว่ามันอร่อยดีเหมือนกันแล้วดอกหอมด้วย
พอเราพูดถึงเรื่องของ ปลูกต้นไม้3อย่างประโยชน์4อย่างนี่อยู่นี่หมดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับจริงๆแล้วถ้า มันเป็นคำพูดของปราชญ์นะว่าประโยชน์4อย่างแต่ว่าถ้าให้ผมเขียนนะโอ้โหเยอะมากครับมันไม่ใช่4อย่างครับ
ครับ ครับ คือ เขาอาจจะให้มันเป็นคำที่ซ้ำกันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วนี่ประโยชน์มากมาย
ใช่ครับ
นานับประการ
เอาที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือหนึ่งอากาศเย็นนะครับแล้วก็ได้อากาศออกซิเจนด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือได้อาหารนะครับเห็นชัดมากเลยได้อากาศกับได้อาหารเนี่ยอย่างอื่นเป็นผลพลอยได้เลยครับ
ครับ เป็นยาได้ด้วยนะอาจารย์นะ
ครับผมอันนี้เป็นเขาเรียกว่า ผักพื้นบ้านนะครับเอามาปลูกประมาณ10กว่าต้นก็ชื่อว่าผักก้านตรงนะครับตัวนี้เห็นไหมก้านเดี๋ยวผมจะรูดใบดูนะครับ
โอ้
เห็นไหมครับก้านตรงไหมครับเหมือนไม้บรรทัดเลยครับ
โห ครับ
อันนี้ทานกับหลนอร่อยมากครับเอาไปลวกหรือเอาไปทำแกงอ่อมหรือแกงเลียงอะไรได้หมดครับ
ครับ
เป็นผักรสจืดแต่รสชาติดีครับ
โอ้โห ปีนี้นี่ รู้สึกว่าขยายเยอะมากเลยต้น ผักก้านตรงเนาะ
ครับผม มาแบ่งไปปลูกได้เลยนะครับยินดีแบ่งปันครับ
ความเปลี่ยนแปลงของปีที่แล้วกับปีนี้อะไรคือความที่สิ่งที่อาจารย์เห็นชัดเจนครับอาจารย์ครับ
ที่เห็นชัดเจนก็คือต้นไม้สูงขึ้นมากเลยครับแล้วก็ร่มรื่นแล้วก็
ครับ
มีความร่มเย็นนะครับแล้วก็ มีความรู้สึกว่าอนาคตนี้มันจะเป็น แหล่งผลิตอากาศนะครับ
ครับ
ได้ดีมากๆเลยให้ชุมชนแล้วก็ทำให้อากาศดีแล้วก็มันส่งผลต่อโลกมากเลยครับถ้าต้นไม้มีมากเนี่ยผมว่าความแห้งแล้งมันจะหายไปนะครับ
ครับ ครับไปอาจารย์ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับตรงโน้น
โอ้เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่ ครับต้นไม้นี่เห็นได้ชัดเลย
อันนี้กินได้ครับอันนี้ผมเอามาเท่าก้านไม้ขีดนะครับมาจากรัตนบุรีอันนี้เรียกว่าผักอีหลำครับผักอีหลำ
อ๋อผักอีลำครับนี่
ผมครับ
ยอดมันเนี่ยไป จิ้มน้ำพริกเนาะ
เอา ใช่เอาไปนึ่งแล้วทานกับปลานึ่งนี่อร่อยมากครับนะ
ครับ โอ้โหนี่ดอกอะไรครับอาจารย์
อันนี้เขาเรียกว่าดอกปทุมมานะครับเป็นกระเจียวประดับนะครับสวยมากครับมีสีชมพูก็มีนะครับสีขาวก็มีนะครับแต่อันนี้ผมซื้อสีม่วงมาครับ
สวยงามมาก เอ๊ะแต่ปีที่แล้วที่เรามาก็ช่วงระยะเวลานี้เนาะอาจารย์ยังไม่โผล่เนาะ
มันเป็นช่วงที่มันยังไม่ออกดอกมั้งครับแต่อันนี้มันออกดอกหลายปีแล้วล่ะครับอันเนี้ยนะ
ครับ
ผมว่าถ้ามันขยายเป็นหลายต้นนะผมจะเอาไปปลูกนี่เดี๋ยวมันยังไม่ขยายเท่าไหร่ครับ
นี่มา ถูกจังหวะพอดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
นี่นะฮะสวยงามมาก
อันนี้ต้นกวางนานะครับตัวนี้นะครับ
โอ้
ผลมันทานได้ครับเป็นผลไม้ป่าซึ่งรสชาติหวานอร่อยมากครับและเป็นไม้เนื้อแข็งครับตรงและแข็งแรงครับ
ตรงมากเนาะอาจารย์เนาะ เอ้ผมเดินเข้ามาแล้วนี่ เห็นต้นไม้ที่อาจารย์ปลูกนี่ลำต้นจะตรงมากโดยเฉพาะพวกยางนาพวก
ครับ
ต้นกระบาก
เหมือนประมาณว่าเขาแย่งแสงกันนะครับอาจารย์เขาก็เลย
อันนี้คือข้อดีของการปลูกถี่ๆเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ครับ มันก็เลยลำต้นตรงโดยที่เราไม่ต้องดัดเลยครับ เนี่ยอันนี้ก็กระเจียวเต็มเลยครับกระเจียว
โอ้
อันนี้เป็นกล้วยไม้ดินนะครับที่ชื่อว่าเอื้องหมายนานะครับอันนี้หน่อมันก็รับประทานได้นะครับ
ครับ ครับเป็นยาด้วยนะอาจารย์เนาะ
ครับใช่เป็นยาได้ด้วยครับ
โอ้นี่ฮะ
อันนี้ก็นี่อันนี้ผักหวานบ้านครับตัวนี้อันนี้ก็ทานอร่อยมากเอาไปผัดน้ำมันหอยหรือไม่ก็
ครับ
บางก๋วยเตี๋ยวบางเจ้าเขาใช้ผักหวานบ้านนะครับตัวนี้ครับเนี่ยผักหวานบ้านครับ
ครับ
เอาไปแกงกะทิหรือแกงพวกแกงปลาแกงกบโอ้อร่อยมากครับ
โอ้ ถ้าสมมติว่า เรามีไก่สักตัว
ครับ
หรือมีเนื้อสัตว์สักอย่างนี่เดินเข้ามาที่นี่นี่
ครับ แล้วเก็บเอาไปแกงได้เลยครับ
มีเครื่องปรุงอะไรทุกอย่างหมดเลยนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ผมว่านี่เป็น ห้างสรรพสินค้าอย่างดีนะอาจารย์เนาะ
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตผัก
ซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
อันนี้นะครับเป็นต้น ส้มโมงนะครับ หรือภาษาไทยเรียกชะมวงนะครับ
ครับ
นี่มันจะเป็นผักที่มีรสเปรี้ยวนะครับเอาไปทำกับข้าวได้
โตไวมากนะฮะ
อันนี้เป็นต้นแรกนะครับในสวนนี้ผมจะมีประมาณ4ต้นนะครับ
ครับ
แต่ต้นติ้วนี้ผมมีประมาณอยู่6ต้นนะอันนี้เป็นต้นติ้วต้นแรกที่ผมปลูกครับตัวนี้
โอ้ คือปีนี้นี่สังเกตได้เลย เราเดินมาคราวที่แล้วนี่ ต้นไม้ หรือไม้พันธุ์ต่างๆนี่ สูงเลยคอเลยหัวนิดหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่ามารอบนี้นี่ชลูดเลย
ใช่ใช่ครับครับ มันสูงมากครับมันโหมองแบบเงยมองเห็นแล้วก็สูงมากเลยครับ
ครับ นี่คือความภาคภูมิใจของคนสร้างป่าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ก็ไม่ได้คาดหวังว่าตัวเองจะได้ใช้ประโยชน์นะผมคิดว่าเมื่อผมไม่อยู่แล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์ได้แน่นอนเขาจะเอาไปขายหรือเขาจะทำอะไรต่อก็แล้วแต่เขาครับผมถือว่าผมทำไว้ให้เขาแล้วครับ
ครับ ครับ หน้าที่ของเราคือปลูกไว้
ครับ
ส่วนเขาจะทำยังไงต่อก็เรื่องของเขาเนาะอาจารย์เนาะ
ปลูกไว้ไม่ต้องคิดมากนะครับ ครับใช่ครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นต้นกระบาก
ครับ
ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ดร.พิสุทธิ์พงษ์เอ็นดูนะครับท่านให้มานะครับ
โอ้รู้สึกว่าต้นไม้ของผมจะอยู่ที่นี่เยอะมาก
ตอนนี้สูงได้ประมาณผมว่าน่าจะ5 เมตรแล้วมั้งครับ
โอ้โหสูงมากเนาะอาจารย์เนาะ
สวยมากเลยครับ
ตอนเอามานี่ประมาณคืบหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ครับ ต้นอีหล่ำครับ
อ๋อเอามาจากไหนนะครับ
สู ง5 เมตรแล้วมั้งครับ
อ๋อที่เอามาจาก
อำเภอรัตนบุรีครับ
อำเภอรัตนบุรี
ใช่ครับ
ตอนเอามานี่เล็กนิดเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
เท่าก้านไม้ขีดจริงๆครับเท่าก้านไม้ขีดตัวนี้โตแล้วครับ
โอ้ ระยะเวลากี่ปีนะครับได้โตเท่านี้
ผมว่าน่าจะ5 ปีมั้ง
5 ปีเนาะ
4-5 ปีครับครับ คือผมปลูกแล้วก็รดน้ำให้มันรอดแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ปล่อยเลย ครับ โอ้
อันนี้เป็นต้นยางนาน่าจะใหญ่ที่สุดในสวนนะครับ
ครับ
ผมยังไม่ได้วัดเส้นรอบวงเลยแต่ว่ามันเท่าเสาไฟแล้วครับเนี่ยใหญ่มากนะครับ
อืม ครับ สวยงามมาก
ใหญ่มาก ขอกอดให้ชื่นใจ
โอ้สวยงามจริงเนาะอาจารย์เนาะ อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ เล่าถึง ระยะเวลา1 ปี จากที่เราเคยมาดูสวนคราวที่แล้วกลับมารอบนี้เนี่ย สิ่งที่อาจารย์รู้สึกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากต้นไม้ที่มันโตแล้ว อยากให้อาจารย์เล่าถึง เรื่องนี้ครับ
ก็ได้แรงบันดาลใจในการทำงานต่อในเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องการปลูกป่าปลูกต้นไม้นะครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันช่วยทำให้เรามีความสบายใจผ่อนคลายแล้วก็มันคลายเครียดนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
มันช่วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ คือ ถ้าท่านยังหาประโยชน์จากการปลูกต้นไม้ไม่ได้นะไม่ต้องค้นในหนังสือได้ไปถามคน100 คนก็จะได้100 คำตอบครับ
อืม
มันจะมีอะไรมากมายที่คนนึกไม่ถึงเพราะว่าในโลกนี้เนี่ยต้นไม้มันเป็นแหล่งปัจจัยสี่เนาะไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่อาศัยนะครับไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่มนะครับอะไรเงี้ยครับมันใช้ได้หลายอย่างนะครับ
อืม ครับ เพราะหลายคนนี่ เวลาเราไปสอบถามคนที่เขาปลูกต้นไม้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ผมถามว่า คนที่ปลูกต้นไม้นี่จริงๆแล้วมีความสุขจริงไหม
โอ้มีมากๆเลยครับมีโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ถ้าให้บรรยายนี่หลายหน้ากระดาษก็ไม่หมดครับ
อืมครับ
อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาปลูกนะครับคือไม่ต้องคิดมากเลยปลูกปลูกปลูกไว้นะครับ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางด้านการเกษตรนะไม่ต้องจบเกษตรมาก็ได้ครับขอให้ท่านปลูกลงดินนะครับ
ครับ
พระแม่ธรณีนี่ครับจะดูแลแทนเราเองนะครับก็จะดูเมื่อเราดูแลต้นไม้ต้นไม้จะดูแลเราในตอนสุดท้ายนะครับเห็นมีปราชญ์บางท่านบอกว่าต้นไม้ให้เงินเราวันละ1
อืม ครับ
บาท
ครับ
ถ้าลองนับดูซิว่า วันนี้ผมได้เงินกี่บาทที่ดูนะครับซึ่งมันมีผลดีมากนะครับก็ไม่ได้คิดจะขายนะครับแต่ว่าคือเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันให้มูลค่ามากๆเลยนะครับ
อืมครับ ครับ คือพอเวลาเราตีเป็นมูลค่าเนี่ย
ครับ
มันยากที่จะตีเป็นมูลค่าได้เนาะอาจารย์เนาะเพราะมันเกี่ยวเนื่องกับความรู้สึก
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
โอเคครับอาจารย์ครับก็ หลายๆคนนี่ส่วนมากอยากจะปลูกป่า แต่ว่าก็เจออุปสรรคหลายอย่างยกอย่างเช่นไม่มีพื้นที่บ้างสองคนในครอบครัวก็ไม่สนับสนุนบ้าง สามนี่ก็ยังมีหนี้มีสินแต่ยังไม่สามารถที่จะกลับมาได้อยากให้อาจารย์ให้กำลังใจ คนเหล่านี้หน่อยครับเรียนเชิญอาจารย์
ครับในตอนแรกถ้าเกิดว่าท่านยังไม่มีที่นะผมแนะนำให้ท่านไปช่วยปลูกคนอื่นก่อนก็ได้นะครับเหมือนเราฝากธนาคารไว้ไปช่วยปลูกคนนั้นไปช่วยปลูกคนนี้แล้วเราจะได้เห็นความภาคภูมิใจว่าต้นไม้นี้เราปลูกนะแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นต้นไม้ของเราแต่ว่ามันเป็นต้นไม้ของเพื่อนที่เราได้ช่วยเพื่อนปลูกนะครับหรือถ้าท่านมีที่ดินเล็กน้อยรอบๆบ้านเราก็ลองปลูกต้นไม้ที่เป็นอาหารก่อนก็ได้นะครับหรือท่านมีโอกาสที่จะซื้อที่ดินเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถทำปลูกเลยสำหรับคนที่เริ่มทำงานใหม่ๆนะไม่ว่าจะงานแบบไหนก็ตามนะเมื่อท่านเริ่มทำงานวันแรกให้ปลูกต้นไม้ไว้เลยครับสมมติว่าถ้าท่านเริ่มทำงานเมื่อตอนอายุ21ปีนะครับ เมื่อตอนท่านอายุ60ปีท่านลองมาดูนะครับต้นไม้ของท่านมีราคาเยอะมากครับแล้วมันจะเป็นบำนาญซึ่งเราไม่ต้องง้อเงินจากงานประจำที่เราทำด้วยซ้ำไปครับ
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย